สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมวิดีโอนะคะนี่ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่สมพิศอยู่ที่จังหวัดอุดรอุบลนะคะ <laughs> ขออภัยนะอุบลราชธานีนะคะ ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ ที่นี่นะคะเป็นที่เที่ยวสุดท้ายของเราวันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านเนาะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฟาร์มจอนนี่นะคะฟาร์มสเตย์นะคะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยมากนะคะใครที่มาอุบลนะคะ คิดว่าไม่มีที่เที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแลนด์มาร์คค่ะแห่งใหม่นะคะ ของอุบลราชธานีเลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ เพราะว่าบรรยากาศนะคะสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็มีโดมนะคะ สวยงามเลยเนาะนะคะ โดมสวยงามมากเลยนะคะทำจากไม้ไผ่นะคะเพื่อนเนาะนะคะ ดูเลยค่ะนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ตอนนี้นะอยู่ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นนะคะ ร้านกาแฟนะคะ ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกินได้เลยนะคะ ที่นี่เนาะ ครับครับครับเดี๋ยวแม่พาไปอะไร เหรออ๋อค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้คือเป็นร้านกาแฟนะคะเพื่อนๆนะใส่กระเป๋าไว้ก่อนโอเคครับแต่ตรงไหนลูกตรงไหนครับทางนี้ไหมอยู่ทางนี้หรือเปล่าลูกขึ้นทางไหนครับ ระวัง1,000หัวสัก <laughs> คืออะไร1,000หัวสักนะ โอเคนะคะ10,000ใช่ มันระวังนะลูกสโมเดี๋ยวเราจะพานะคะ ชมด้านบนนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเพื่อนสวยงามมากเลยนะคะนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศนะคะสุดยอดมากเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ ถ้าใครมาอุบลนะคะ อย่าลืมนะ แวะมาที่จอนนี่นะคะฟาร์มสเตย์ด้วยนะ โอเคค่ะนะคะ บรรยากาศนะคะ รถเยอะค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นที่2แล้วนะคะตอนนี้คือเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บริเวณด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับจุดกางเต็นท์หรือว่าแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันเสาร์หรือวันศุกร์นะคะจะมีวันหนึ่งที่มีจัดงานนะคะ บริเวณนี้นะคะ แต่ว่าเราอยู่ไกลมากเนาะนะคะ เราไม่ได้สามารถที่จะได้อยู่ได้ไหนแกอยู่ตรงไหนเหรออ๋อคนนั้นใช่ยังไงเขาเดินไปหา โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปนะคะกับจอนนี่มือปราบนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เพื่อนๆดูหลังคานะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม้ไผ่เนาะนะคะประติมากรรมไม้ไผ่นะคะที่นี่นะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นห้องพักนะคะเนี่ยค่ะนะคะ แม่สมพิศเห็นแล้วนะคะ บริเวณที่ลานหญ้านะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินไปถ่ายรูปกับแกเนาะนะคะ โอเคนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ นี่เอา โอเค เราลงมาจากชั้น 2แล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะประติมากรรมเนาะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆอีกนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ว้าว สวยจังเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานไม้นะคะ สะพานไม้ไผ่เนาะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนกลางคืนน่าจะสวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไปไหนล่ะลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะประติมากรรมไม้ไผ่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ด้านบนนะคะมีของมี คือไม้ไผ่นะคะ ห้อยอยู่ตรงกลางนะคะ จะสวยมากเลยนะ ตรงข้ามเราก็จะเป็นแบบ สินคือแบบว่าของเก่านะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าสมมุติว่าตอนที่เขา หว่านข้าวตอนเขียวๆนะคะ น่าจะสวยกว่านี้เนาะ นะคะ เป็นลานกว้างนะคะ ทางโน้นนะ แสดงเอาไว้เป็นการแสดงอะไรสักอย่างนะคะ อ๋อนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเดินชมตรงนี้นะคะ ตอนนี้แม่สมพิศอยู่ที่นะคะ เหมือนกับแบบว่าถ้าใครนะคะมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ ก็จะ มี โต๊ะนะคะ หรือว่าซุ้มรับรองนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ เยอะมาก นะคะ ถ้าเรามาเป็นหมู่คณะนะคะ จะ ดีมากเลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีอ่ะเพื่อนๆดีมากเลย สุดยอดเลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ น่าจะนะคะ เปิดไฟแล้วคงสวยน่าดูนะคะเพื่อนๆดูบริเวณนะคะ รอบๆนะคะ นะคะ คือเงินถึงอ่ะเงินถึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนรมิตนะคะ คือทุ่ง ข้าวนะคะที่นะคะคือ ที่นี่จะกันดารมากเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นที่ราบนะคะ กว้างมาก ไม่สามารถที่จะ มันไม่มีที่ท่องเที่ยวอะนะคะ คือจอนนี่คุณจอนนี่นะคะเขาก็เลยคิดนะคะ จากที่สนามตีไก่นะคะ มาเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ เป็นจุดเช็คอินนะคะ แห่งใหม่แล้วก็ ได้ข่าวว่าจะทำห้องพักอีกนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้คือเหมือนกับมีแค่ลานกลางเต็นท์นะคะ นะคะ ประมาณนี้เลย นะคะนักท่องเที่ยวนะคะ เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเยอะแล้วนะ เดี๋ยวแม่สมพิศยังไม่ไปดูพญานาคสองตัวนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเนาะสวยค่ะนะคะ สวยมากเลย นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ น่าจะมีการเปิดไฟประดับนะคะ สวยงามแน่นอนนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะอยู่ถึงตอนนั้นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่สมพิศพาเดินลงไป <laughs> ดูรอบๆนะคะ ถ้าสมมติว่าทำคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ แม่สมพิศก็จะนะคะ ไปทานข้าวเนาะนะคะ เด็กๆหิวหิวแล้วนะคะ มีจุดเช็คอินคือเราจะถ่ายรูปนะคะ มีที่ถ่ายรูปให้ด้วยเนาะ นะคะ ดูประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ด้านบนนะสองทางนะคะ ตอนกลางคืนนะน่าจะสวยนะ แล้วก็ถ้าอีกฟากนึงนะคะ น่าจะเป็นเวทีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะแสดงนะคะ นะคะ ตอนนี้กำลังจะสร้างนะคะเพื่อนนะโหสวยค่ะเพื่อนสวยมากเลยนะคะ ใครที่มาอุบลนะคะ คิดว่าอุบลไม่มีที่เที่ยวนะคะ ตอนนี้มีจุดเช็คอินใหม่นะคะ คือจอนนี่ฟาร์มสเตย์นะคะ มันสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เรามาตอนที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะค่ะเนาะเขากำลังต่อเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆดูตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟนะคะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะไผ่ไผ่สวยไหมลูก สวยมากเลยอะประติมากรรมไม้ไผ่คิดได้ไงอุ้ย โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆนะคะ เราเจอกันค่ะ ไม่ลูก สวยมากเลยใช่ไหม ว้าวมันสุดยอดเลย นะคะ เดี๋ยวเราเข้าร่มก่อน เข้าร่มเข้าร่มเข้าร่มอันนี้คือแบบว่าคณะที่เขามาทานข้าวมารับประทานอาหารนะคะ ใช่ไหม ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมของเราก็ได้ใช่ไหมคือแบบว่า อ๋อโอเคโอเค ได้ครับได้ กินตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนปะหรือว่าเราไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อนดีไหมหรือว่าตรงนี้ นี่ไงถ่ายรูปก่อนเนี่ยเพราะว่าจะได้แล้วตัวเนี่ย ได้ของเก่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ ซูโม่ตรงนี้ยังไม่ถ่ายเลยครับนี่ นั่นตรงนั้นก็ยังไม่ถ่ายเดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนั้นเราไปถ่ายตรงนั้นเลยเนาะไปเชิญครับ มามาลูกมา เนี่ยเขากำลังทำอะไรเพิ่มขึ้นอีก โอเค เสียดายเนาะเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะถ้าสมมติว่ามีโอกาสเราก็จะได้มาอีกเนาะอ้าว <laughs> โอเค ขึ้นไหวไหมลูก โอเคนะคะประติมากรรมไม้ไผ่นะคะเพื่อนนะ ถ่ายไหน นี่นะโอเคโอเค เดี๋ยวนะ
ไม่อยากโต๊ะว่ะ
โอ้โห ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ หันไปหน้าไปนู่นดินะนั่งข้างหลัง ไม่ใช่นั่งข้างหน้า อะไร ซูโม่จะปั่นจักรยานเหรอ เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป
ใจเจ้า ว่า ฮักอาย
อ๋อเพราะ
เจ้า ว่า ฮักเดียวหาอาย ใจ เจ้า ว่าสิบ่ไปหาใคร ฮอด ตายเขาสิเป็นคู่กัน ใจ เจ้า ว่าสิอยู่เคียงข้างอาย ดูแลอย่างสุดท้ายเขา
ครับครับเดี๋ยวแม่ฟังเพลงก่อน
เป็น
<laughs> เพลงเพราะเพลงเพราะ
แล้วใจ เจ้าก็ไปเอา คนนั้น
ซูโม่จะไปไหนลูกไปดูงูเนี่ย อ้าว
กลัวมันไปกินยา
มีใครเคยฟังเพลงไข่ห้างหังไหมครับผม
ไข่ห้างห่างยังเลย
ของจอนนี่มือปราบเคยฟังไหมครับ
<laughs> ไม่เคยค่ะ
โอ้ลองไป search ดูนะครับเพลงไข่ห้างหังนะครับของจอนนี่มือปราบส่วนพระเอก
อ่า
MV น่าจะคล้ายๆผมนิดนึง
โอ้โห
ครับเพลงนี้ก็
ไม่น่าหรอก
เพลงเมื่อกี้ก็ของใครคะเพลงเมื่อกี้
คุณอะไรอย่าง
เพลง ใส่เจ้าว่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพลงไข่ห้างหังแต่ว่าผมไม่ได้เป็นนักร้องแค่แสดงเป็นพระเอก
อ่า
MV ครับผม
โอ้ยยา <laughs> พระเอกเอ็มบี
ทีนี้ก็
ว่าอายุมันคุณอะไรอายุ
<laughs>
คือจังไข่ห้างหังถือทิมเริ่มพังบ่มีวันได้ คือเขาจะแยกออกจากวงจรที่มันเสีย วาง ก็ขอให้เจ้าได้ห่างกับเขา อย่าให้มันเน่าคือใครห่าง คือเขาจับแยกออกจากวงจรที่มันเสีย วาง ก็ขอให้เจ้าได้ห่างกับเขา อย่าให้มันเน่าคือใครห่างห่าง ฮักกันไว้อย่าให้มัน พัง เจ็บ หา ไม่เป็นไอ แสง
จบครับผมนะครับบทรถต่อครับผม
อ๋อ พอมากค่ะพอมากขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ฝากเพลงไข่ห้างฮังไว้ด้วยนะครับ
โอเคจ้า
ไปฟังนะครับของจอนนี่
พอค่ะพอค่ะ
ครับผม
จ้า นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่สมพิศจะพามาชมนะคะ ซุ้มไก่ชนนะคะที่ นะคะ ตรงนี้นะคะ จะมารวบรวมจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็จะทำเป็นแลนด์มาร์กนะคะ เพื่อที่จะเป็น ที่ท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวเนาะ นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ไก่ชนนะคะ จะเอามารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ ของมือปราบจอนนี่นะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้เห็นแกเลยเนี่ยนะคะ <laughs> ไม่รู้แกอยู่ตรงไหนนะคะ ฟาร์มพ่อพันธุ์ไก่ชนนะคะ ซุ้มจอนนี่กองปราบนะคะ วันนี้เรามาเยือนละ นะคะ ไก่เยอะมาก ไปดิไปดินั่นไงแกอยู่นี่แล้ว
เห็นตัวแล้วตัวมาแล้วของแท้เป็น
นี่ไงมาแล้ว ถ่ายมาแล้วซูโม่ไปสวัสดีครับยัง ไปสวัสดีครับหรือยัง ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพอดีลูกๆนะคะลูกอยากมาหา
FC ตัวหน่อย
FC มานะคะก็เนี่ยค่ะไปลูกไปลูกแล้วถ่ายรูปไปลูกไป ไปหาแล้วถ่ายรูปด้วยกันเอามาถึงแล้วเป็นอย่างนี้เลย
มายิงครับยิงกับพ่อมา
ไป ไปยืนก็พอไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เนาะ
เอาไหม
โอเค
อยู่จนชินตรงนี้อยู่จนชิน
สมโอเคยังลูก
ตรงนี้เลยนะ
ถามอะไรไหมคุยอะไรไหมลูก ไม่ละโอ้ยโอเค <laughs> กล้องจ่องเพลงกล้องจ่อง
นี่ตรงนี้ชั่วโมงมา
ไปถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งเร็วเชิญครับเชิญครับ อยู่บุรีรัมย์ค่ะแต่เสียดายนะ
แต่ผมติดตามที่ ทุกวัน แล้วก็ขวัญใจ เบอร์หนึ่ง ที่สาม
ก็น่ารักแท้ตัวเตี้ย ถ่ายรูปวะถ่ายรูปลูกถ่ายรูปแล้ว กลัวกลัว เอ้ย ว่าเตี้ยน่ารักอ่ะ จับได้ลูกจับได้ลูกนะโอ้ยทำไมน่ารักแท้
โอเค
มองหน้ากันบางดี อุ้ยกินใหญ่เลย อุ้ย <laughs> เขาหิวเขาหิว ไหน ไหนทางนี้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 ค่ะ
เอาไปหาสวยๆไหม
อืม เขาน่ารักมาก
มันมีอะไรเขาไปในนั่นน่ะในตัวมันอ่ะทำไมถึงมันแดงอย่างเงี้ย
วัวแคระค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยเขาน่ารักมากเลย อุ้ยโอเขารำคาญเนาะ อุ้ยเขารำคาญแมงวัน น่ารักอ่ะ หมวกสวยหมวกสวย กระเป๋าหมวกค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้โห สวยมากเลยเนาะนะคะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะครับครับครับเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอแป๊บ
ไปกินข้าวกันแม่
ไปดิ หิวข้าวแล้วใช่ไหม โอเค เราจะไปนั่งตรงไหนดี
ไม่เจอสารที่เตต่ำเนาะ
ฮะ
ที่เตต่ำเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ของโลกนี่เนาะ เราเป็น FC เนาะ
และเป็น FC ใช่ ว้าวซูโม่ได้ถ่ายรูปกับใครหรอก
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับใครก้องจ้องก้องจ่อง <laughs> โอ้โหโคตรดีใจใช่ไหม มีอะไรบ้างเรามีอะไรบ้าง โอ้โห น่ากินมาก สุดยอด สุดยอดซูโม่อร่อยไหมลูก ซูโม่อร่อยไหมครับ โอ้โห
อร่อยแน่
แกไม่ประกาศ มาแล้วมาแล้ว